ถังแตกค่ะไม่มีใครให้กู้แสนล้านไปเปิดสงครามไทยผู้บัญชาการกองทัพบกสั่งกลางวงเตรียมใช้กำลังทุกพื้นที่แล้ว สะพัดกัมพูชาถังแตกค่ะไม่มีเงินเปิดฉากรบไม่มีใครให้กู้แสนล้านไปเปิดสงครามไทยผู้บัญชาการทหารบกสั่งกลางวงหน่วยขึ้นตรงเตรียมใช้กำลังทุกพื้นที่แล้ว เรียกได้ว่าเป็นที่น่าจับตาอย่างมากนะคะหลังจากที่สื่อใหญ่กัมพูชาค่ะได้โพสต์ถึงประเด็นว่ากัมพูชาเตรียมกู้เงินก้อนโตกว่า 3,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือกว่า 100,000 ล้านบาทค่ะจากต่างชาติก่อนที่จะทำการลบออกในเวลาเพียงแค่ 25 นาทีแต่ข่าวดังกล่าวก็แพร่กระจายไปทั่วประเทศไทยซะแล้วค่ะ ซึ่งก็ทำให้เกิดข้อสันนิษฐานนะคะว่าเงินดังกล่าวเนี่ยคาดว่าน่าจะเอามาลงกับกองทัพและแก้ไขเศรษฐกิจที่กำลังจะเจ๊งเพราะไทยปิดด่านยาวกว่า 5 เดือนทำให้กัมพูชาประสบปัญหาในเรื่องของสินค้าเกษตรตกต่ำเพราะส่งออกไม่ได้ซึ่งไทยก็คือคู่ค้าอันดับหนึ่งไหนจะเรื่องประชาชนว่างงานเพราะว่าไทยไม่รับเข้ามาทำงานกว่า 700,000 คนแล้วไหนจะเรื่องของการท่องเที่ยวที่คนทั่วโลกเนี่ยไม่กล้าจะเข้าประเทศกัมพูชาที่มีชื่อเสียงในเรื่องของสแกมเมอร์สรุปแล้วกัมพูชาพังเละเทะค่ะแต่ที่น่าสนใจนะคะก็คือในวงข่าวของทหารกัมพูชาเนี่ยยังมีการเปิดเผยถึงกฎหมายใหม่การเกณฑ์ทหารซึ่งสั่งให้ผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงวัย 18 ปีต้องเข้าร่วมกองทัพซึ่งตรงนี้นะคะชัดเจนว่ากัมพูชาเนี่ยต้องการจะเพิ่มกำลังพลทางทหารเป็นจำนวนมากและทหารเหล่านี้มีค่าแรงที่ถูกมากๆต่างจากอาวุธหนักที่ต้องใช้เงินจำนวนมหาศาลหากว่าต้องทำสงครามแต่ละครั้งโดยทางด้านของเพจ Facebook ชื่อ Ducks News ค่ะก็ได้เปิดเผยข้อมูลมีรายละเอียดบอกว่า ล่าสุดในกลุ่มลับของทหารกัมพูชาที่พี่เป็ดไปแฝงตัวมาแห่กันโพสต์อวดด้วยความดีใจว่าเสียมจะสู้กัมพูชาไม่ได้แล้วเราจะชนะเสียมอย่างแน่นอนนั่นก็เพราะว่า 1. งบประมาณป้องกันประเทศปีหน้ากัมพูชาอนุมัติแล้วกว่า 1,400 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 45,000 ล้านบาทเลยทีเดียวพูดง่ายๆค่ะว่าก็น่าจะเป็นงบซื้ออาวุธและสนับสนุนกองกำลังทหารนั่นเองส่วนเขาจะซื้ออาวุธอะไรเพิ่มมานั้นก็ยังไม่อาจจะรู้ได้แต่คาดว่าเขารู้แล้วว่าในการปะทะรอบแรกเขาขาดอะไรพี่เป็ดจึงขอเดาว่าน่าจะเป็นอาวุธที่ใช้สำหรับต่อสู้อากาศยานหรือว่าเอาไว้จัดการกับเครื่องบินรบ F-16 และที่เพิ่มมาก็คือโดรนแล้วก็แอนตี้โดรนเพราะว่ากองทัพไทยเราเนี่ยเผยว่าโดรนตามชายแดนกัมพูชาเนี่ยบินกันว่อนเลยเขาน่าจะทดลองใช้แล้วก็น่าจะมีการส่งสายลับมาล็อกเป้ากำหนดจุดในไทยแน่ๆ 2. กัมพูชาออกกฎหมายใหม่ที่เกี่ยวกับทหารซึ่งจะบังคับเลยว่าเขมรที่มีสัญชาติกัมพูชาทุกคนอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไปทั้งชายและหญิงจะต้องเข้ารับการเกณฑ์ทหารรวมทั้งทหารที่ปลดประจำการไปแล้วก็ต้องกลับมาเข้ากองหนุน แล้วถ้าใครขัดขืนไม่มารายงานตัวหรือหนีทหารก็จะมีโทษสูงสุดถึงขั้นจำคุกตลอดชีวิต โอ้โห ร้ายแรงมาก ถ้าเกิดว่าโดนจับตัวได้ แล้วกลับใจมาร่วมรบกองทัพ ก็จะได้รับการอภัยโทษ แต่ว่าจะถูกส่งไปแนวหน้าทันที ส่วนเขมรคนไหนที่ทำให้ตัวเองพิการ เพื่อจะได้ไม่ต้องไปเกณฑ์ทหารหรือว่าหนีไปอยู่ต่างประเทศก็จะโดนจับเข้าคุกเช่นกัน นั่นแปลว่ากัมพูชายังไม่ลดละที่จะซ่องสุมกำลังทหารแล้วก็ซื้ออาวุธเพื่อต่อกรกับประเทศไทย และยิ่งมีแรงงานเขมรที่กลับมาจากไทยไปกว่า 1 ล้านคนก็ยิ่งทำให้กัมพูชาเกณฑ์ทหารได้อย่างมันมือเข้าไปอีก ซึ่งคาดได้เลยว่าเขมรก็น่าจะยังเป็นภัยต่อความมั่นคงของประเทศไทยไปอีกนานแสนนานแต่ถึงอย่างไรก็ตามค่ะในวันที่ 25 พฤศจิกายนนะคะพลตรีวินไทยสุวารีเลขานุการกองทัพบกโฆษกกองทัพบกเปิดเผยว่าหลังจากที่พลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกได้กลับจากการประชุมเร่งด่วนร่วมกับนายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีรวมทั้งผู้บัญชาการทางทหารและหน่วยงานเกี่ยวข้องเพื่อติดตามสถานการณ์และแก้ไขปัญหาอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้ที่ทำเนียบรัฐบาลพลเอกพนาได้เป็นประธานการประชุมหน่วยขึ้นตรงกองทัพบกครั้งที่ 2 ประจำปี 2569 โดยในเรื่องของสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาก็ยังคงมีเหตุการณ์ต่อเนื่องผู้บัญชาการทหารบกได้กำชับให้กองกำลังป้องกันชายแดนกองทัพภาคที่ 1 และ 2 เตรียมความพร้อมของกำลังในทุกพื้นที่ให้สามารถปฏิบัติได้ทันทีหากสถานการณ์มีการพัฒนาไปสู่การใช้กำลังทหาร นอกจากนี้ยังได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดทั้งในมิติของข้อมูลข่าวสารรวมถึงด้านการต่างประเทศเพื่อให้เกิดความเข้าใจในบริบททั้งหมดอย่างรอบด้านอันจะนำไปสู่ความสามารถในการชี้แจงข้อเท็จจริงได้อย่างถูกต้องและรวดเร็วในกรณีที่ตรวจพบการบิดเบือนข้อมูลหรือข่าวสารทั้งที่เกิดขึ้นภายในประเทศและนานาชาติและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ
การเตรียมรับมือ
ปัญหาที่คาใจของคนไทยในขณะนี้ก็คือนะครับว่าถ้าไทยรบกับกัมพูชาครั้งใหม่นี้ครับจะเป็นชนวนให้เกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 หรือไม่ครับย่อมขึ้นอยู่กับปัจจัย 3 ข้อด้วยกันนะครับสำหรับข้อที่1นะครับถ้ารบกันนานเกินไปนับเดือนหรือว่ามากกว่า 3 เดือนขึ้นไปนี่ครับทั้งสองฝ่ายต้องหาทางระดมอาวุธหรือปัจจัยอื่นมาต่อสู้กัน ซึ่งโอกาสที่จะบานปลายกลายเป็นชนวนสงครามโลกที่3ก็มีความเป็นไปได้นะครับส่วนข้อที่2นะครับความรุนแรงในการรบถ้าทั้งสองฝ่ายต่างใช้อาวุธเข้าต่อสู้กันอย่างรุนแรงความสูญเสียจะมีมากขึ้นนะครับก็จะทำให้ส่งผลกระทบต่อเวทีโลกหรือทำให้นานาชาติเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแม้กระทั่งประเทศข้างเคียงก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมากขึ้นและข้อที่3นะครับคือมหาอำนาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนข้อนี้สำคัญเพราะว่ามหาอำนาจนั้นกำลังแข่งขันกันหามิตรความได้เปรียบทั้งในแง่ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีและช่องทางความได้เปรียบอื่นดังนั้นทุกประเทศจะเร่งรีบหรือหาโอกาสเข้ามาเกี่ยว